ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมงาน Exhibition ของคุณซันเตอร์ ครั้งแรกที่เห็นนะครับ งานค่อนข้างจะมีความมินิมอลมาก ก็รู้สึกว่ามัน touch มาก ถ้าเกิดสมมติว่าตัวตนในงานนั้นนะครับ มันกลายเป็นเรา มันคงจะมีความหมายมากขึ้นสำหรับคนที่เป็น collector นะครับผม กลับมาที่ตัวผมเองที่ทำแบรนด์ Moreover ที่มี ดี เอ็น เอ เป็นความครีเอทีฟนะครับ ก็เลยได้ประสาน สอง ไอเดียเข้าด้วยกันนะครับ เป็น Art with Function นะครับผม โดยการที่เรานำภาพของคุณซันเตอร์ครับมาเป็น Canvas โดยใช้ระบบของแม่เหล็กครับผมในการที่เราจะเปลี่ยน Object เข้าไปฮะ จุดเด่นของคอลเลคชันนี้นะครับก็จะเป็นคำว่า and you นะครับผม ทาง collector ครับสามารถที่จะเลือกตัวแม่เหล็กเปลี่ยน mood แล้วก็การตกแต่งนะครับให้เข้ากับความรู้สึกในแต่ละช่วงเวลาของเจ้าของบ้านได้ครับผม ผลงานชุดนี้นะครับก็ตั้งใจออกแบบมาให้เป็น Artist Home Decor นะครับ โดยแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็น Exclusive Product ครับผม จะมีตั้งแต่แม่เหล็กที่เป็น Object ต่างๆ มีตัวกระดานบอร์ดตั้งโต๊ะ กระดานบอร์ดติดผนัง แล้วก็ตัวนาฬิกาครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็น Masterpiece Limited Edition นะครับ ซึ่งจะมีจำนวนจำกัด Run Number พร้อมลายเซ็นของศิลปินครับผม ซึ่งจะมีคุณค่าคู่ควรกับการเก็บสะสมมากเลยครับ เราตั้งใจจะส่งมอบคุณค่าของงานศิลปะนะครับในรูปแบบที่จับต้องได้ ทุกคนสามารถที่จะมีส่วนร่วมในงานศิลปะชิ้นนี้ได้ด้วย ผลงานชิ้นนี้ครับจะทำให้บ้านของคุณกลายเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัว จะเป็นพื้นที่สามารถที่จะแสดงถึงเรื่องของรสนิยม ความชอบในงานศิลปะร่วมสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ